สวัสดีครับผม FC สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดี FC ทุกท่าน มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลรัฐบาลไทย ของวันที่ 1 เมษายน 2568 เช่นเคยครับผมก็เป็นการให้แนวทางของวันที่ 16 เมษายน 2568 ต่อนะครับผม แต่ก่อนอื่นที่จะไปดูผลสรุปกันเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทาง YouTube ครับผม ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ FC ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชคมีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขาครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี รวย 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 รวยทุกท่านครับผม มาดูผลสรุปกันเลยนะครับ ผลนะครับผม รัฐบาลไทยนะครับผม3ตัวบนออก 687 นะครับ ล่างออก 36 นะครับ ผลคือ 687 เรามาดูสูตรครับผม แม่สูตรเลขราชวางไว้นะครับผมนะครับ <coughs> นะครับ ปักหลักไปที่ 9 2 3 นะครับ ตัวประกบ 3 4 6 7 1 นะครับ ปรากฏว่านะครับเข้าไปที่ 36 นะครับผม36 ล่างนะครับ เมื่อประกบมาแล้วจะได้ 15 คู่เจาะดังนี้นะครับผมนะครับ15 คู่เจาะดังนี้ นะครับ แต่ตัวรูดนะครับ ตัวรูด บนกับล่างนะครับ มันเลขราชนะครับ จับไม่ถูกนะครับผม แต่ชุดเต็มนี่เข้าไปที่ 36 ล่างนะครับผม นะครับผม FC 67 ก็มีนะครับผม 7 เรานะครับ มี 87มี 97 นะครับ ออก 87 นะครับ ต้องขออภัยด้วยจริงๆ FC นะครับผม สรุปแล้วนะครับผม นะครับ สูตรเลขราชเข้าไปที่ล่าง 36 นะครับ ชุดเต็มนะครับผมชุดเต็ม เราย้อนกลับไปดูไทม์ไลน์ครับผมสูตรนี้นะครับผมนะครับ สูตรนี้นะครับ หลักหน่วยบนบวก3นะครับ แล้วก็หลัก 10 ล่างนะครับ เป็นตัวประกบนะครับ ไทม์ไลน์ก็นะครับผม นะครับเลขราชทำให้ดูตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับผมทุกๆงวดไล่มานะครับ เข้าทุกงวดนะครับ สูตรนี้นะครับผมนะครับ เข้าทุกงวดนะครับ งวดก่อนวันที่ 16 นะครับงวดก่อนที่ 1 เมษายนนะครับผม ใช่ไหมครับ1 เมษายนนะครับผม ผลที่ออกนะครับ5 6 3 3 2นะครับผม นะครับ32ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับผมนะครับดูไทม์ไลน์เขานะครับสูตรนี้นะครับ1งวด2งวด3งวด4งวด5งวด6งวด7งวด8งวด9งวด10งวดแล้วนะครับผมนะครับ10งวดคืองวดนี้นะครับ นะครับ FC นะครับมาดูครับทีนี้งวดที่11นะครับผม จะเป็นยังไงนะครับงวดที่11นะครับ ครับงวดที่11นะครับของสูตรนี้นะครับผม มาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ นะครับ เลขนาคราช นะครับผม รัฐบาลไทย นะครับผม นะครับบนล่างนะครับผม นะครับผม วันที่16 เมษายนนะครับผม นะครับสงกรานต์พอดีนะครับผม ขอให้สูตรเดินต่อขอให้เจาะเข้านะครับผมขอให้เน้นเข้าเจาะเข้านะครับผมแตก3ตัวบน2ตัวบน และ2ตัวล่างด้วยเถิดนะครับผม มาดูแม่สูตรครับผม แม่สูตรก็ใช้นะครับผม ผลนะครับ6 8 7นะครับผม นะครับผมใช้หลักหน่วย บนนะครับตัวเดียวนะครับ แล้วก็ล่างออก36นะครับผม นะครับตัวประกบนี้ใช้10ล่างนะครับผม ตัวหลักนั้นใช้หน่วยบนนะครับผม3 7 21นะครับผมได้เท่ากับ 1นะครับ1แล้วก็บวก3นะครับผม
คุณพ่อทำคลิปนิดนึง
นะครับบวก3 ครับก็จะเป็น4นะครับผม
พ่อทำคลิป
แล้วก็เป็น5นะครับ นี่คือตัวหลักนะครับ ตัวประกบครับผมก็นะครับดึง3มาเลยครับผม3 4 5นะครับ6ครับ
ต้าเชื่อไหมว่าถ้าปูที่นอนเขาทิ้ง
นี่ครับผม อ๋อ3 4 6นะขออภัยนะครับตรงนี้บวก2 FC
พอดีเขาย้ายออก
นะครับ
แม่ก็เลยเอามาซัก
3 4 6นะครับ
อ๋อของเจ้าของพักนี่เหรอ
แล้วก็7
ของลูกค้าที่เข้ามาพัก
แล้วก็ 4นะครับ
เขาทิ้ง
อ๋อใช่ลูกค้าทิ้งก็เอาได้เลย
เท่ากับ 1
ใช่
นะครับ
แต่
ขออภัยไม่สวยงามนะครับ
อันนี้มันบอกว่า5 ฟุตที่นอนแม่ไม่รู้กี่ฟุต
เราก็มาทำตัว เจาะกันเลยนะครับผมก็จะเป็น1
ฮะ ไม่ทั้งหมดเนี่ยโอ้
1 3 1 4
ไม่ใช่
1 6 1 7 1 1นะครับ
ไหนลอง
ถ้าสูตรมาแบบนี้นะครับ งวดวันที่16นะครับเมษายนนะครับมีโอกาสเบิ้ลนะครับ FC
มันจะคุมที่นอนแม่สองคนแล้วก็ได้
มีโอกาสเบิ้ลอยู่นะครับผม นะครับ
ไม่หมายถึง
ต้องระวังเบิ้ลด้วยนะครับผมวันที่ 16 เมษายนนะครับ
เออใช่นอนเราเขียน 5ฟุตที่นอนอันนี้จับให้แม่หน่อย
43 44
ลูกว่ามันพอไหม
46
ที่นอนแม่สองต่อกัน
นะครับผม 46
เหมือน
47
นี้นะ เหมือน
41นะครับ
มันน่าจะไม่พอนะ
โอกาสที่จะเบิ้ลก็สูงนะครับผม เล็กลาดพูดให้ฟังนะครับผมไม่ใช่ว่า มันจะเบิ้ลจะมาจริงไม่จริงอันนั้นไม่มีใครรู้นะครับผมพูดไปตามสูตรนะครับ 54 56 57 51ถ้าเบิ้ลก็เนี่ยครับผม เบิ้ล11 44 55เนี่ยนะครับผมนะครับ11 44ใน55
เพราะมันอิ่มอยู่
55ไม่มีนะครับ11 44ครับผม11กับ44นะครับ <coughs> ก็ ดูครับผมว่าโอกาสจะติดเบิ้ลไหมนะครับผมก็ดูอาจารย์อื่นสำนักอื่นด้วยนะครับผมกันไว้นะครับ ไทม์ไลน์ก็ทราบอยู่แล้วนะครับแรกๆก็เปิดให้ดูแล้วนะครับไทม์ไลน์ ก็งวดนี้เป็นงวดที่12นะครับ เพราะเลขราชเคยแจกสูตรให้ชมไปแล้วนะครับ มาดูตัวเด่นครับผม นะครับตัวเด่น นะครับ ตัวเด่นเลขราชก็ใช้นะครับผม นะครับ เด่น นะครับ6 8 7นะครับ บวก2นะครับ เท่ากับ9ครับ 9ยก1เท่ากับ0นะครับ ยก4เท่ากับ4นะครับผม ตัวเด่นคือ904นะครับ เหลือกี่คู่ครับผมติด4เอาหมด นะครับผม นั้นเราก็จะเหลือแค่ จามพอดี นะครับผม นะครับ ติด4ตัวเดียวนะครับผมนะครับเด่น บนล่าง นะครับ1 2 3 4 5 6 7เหลือ7คู่นะครับผม FC เหลือ7คู่ นะครับผม เลิกลากก็จะดึงลงมานะครับผม สรุปนะครับผม นะครับ รูด4ตัวเดียวนะครับผมนะครับ รูด4ตัวเดียว นะครับสรุปรูด4 <coughs> นะครับเราย้อนกลับดูไทม์ไลน์ครับ นะครับเมื่อวันที่1นะครับ ลงล่างนะครับผมลงล่าง ไปดูไทม์ไลน์ครับ มาบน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 ล่าง มาล่างมาบนล่าง มาบนล่าง ส่วนมากจะมาบนมากกว่านะครับแต่มาล่างได้นะครับ FC เห็นไหมครับ12งวดสูตรนี้ งั้นเลขราชจะเขียนบอกว่าสรุปรูด4เน้นบนกันล่างนะครับ เข้าใจนะครับ FC นะครับผมรูด4ตัวเดียวบนนะครับกันล่าง นะครับ ตรงนี้คือตรงสรุปให้แล้วนะครับผม FC นะครับ เราก็มาดูครับ รูด4นะครับ ก็มี1 4 4 3 4 6 4 7 4 1 5 4ครับ นะครับ มาดูคู่เน้นครับ FC นะครับคู่เน้น เน้นไปที่ ครับผม1 4จริงๆแล้วนี่มันเหลือแค่กี่คู่เองครับเนี่ยเป็นตัวกลับนะครับเนี่ย1 4 4 3นะครับ นะครับ5 4 ครับผม เน้นให้4ตัวนะครับจริงๆมันเป็นตัวเดียวกันนะครับผม นะครับ FC มาดูสูตรหลักร้อยครับผมร้อยนะครับผม หลักร้อย นะครับผม6 8 7นะครับผม บวก1เท่ากับ8นะครับ บวก2เท่ากับ0นะครับ นะครับหลักร้อยเลขลาดใช้2ตัวนะครับ นะครับหลักร้อยนี้เอาเป็นแนวทางนะครับ นะครับเลขลาดจับให้ดูนะครับ8 1 4 8 3 4 8 5 4นะครับ0 1 4 0 3 4 0 5 4ครับผมนะครับ FC อีกตัวหนึ่งนะครับ กันนะครับผม9นะครับ9นะครับ เมื่อกันแล้วเลขแรกก็ต้องเขียนให้ชมนะครับผม นะครับ3คู่นะครับผม9 1 4 9 3 4 9 5 4นะครับผม นะครับ เลขราชเน้นไปที่ ชุดนี้ครับผม นะครับ นะครับ FC ขอให้โดนขอให้มานะครับผมแตก3ตัวบนเลยนะครับผม นะครับ จะได้ท่อง เที่ยวสงกรานต์ให้สนุกนะครับผม ขอให้มาทีเทิร์นนะครับ เรื่องราชทำให้ชมก่อนนะครับไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับ เพราะว่าไทม์ไลน์ก็ให้ดูแล้วนะครับผมว่าแนวโน้มมันจะเป็นยังไงนะครับผม นะครับ ในนี้เป็นเลขน่าสนใจมากนะครับ14นี่ตรงกับสงกรานต์นะครับผม34ก็เป็นวันนะครับผมวันไหลนะครับวันไหล นะครับ54นะครับ เพราะนั้นเกี่ยวสงกรานต์หมดเลยนะครับผมนะครับ ไม่ได้อยู่ที่เลขราชนะครับอยู่ที่สูตรนะครับนี่คือผลของมันนะครับที่เอามาทำสูตร นะครับเอาละครับผม แคปหน้าจอไปเลยนะครับผม FC ท้ายนี้ เลขนาคราชขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี รวย รวยรวยรวยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ